สวัสดีครับพี่น้องที่รักการเกษตรทุกท่าน วันนี้สวนสุพิชชานาสาครศิลป์นะครับพามาที่นา วันนี้ผมจะทำการ เพาะกล้านะครับ เพาะกล้า ข้าว หอมมะลิดำหนองคายนะครับ วันนี้วันที่ 17 กรกฎาคม นะครับ พุทธศักราช 2564 ซึ่ง หอมมะลิดำหนองคายมันเป็นข้าวนับอายุนะครับข้าวนาปลัง ผมคงต้อง ดำเดือนสิงหานะครับก็เลยต้องเพาะเดือนนี้แต่นี่มันก็เลทมาสักหน่อยแล้วนะครับปกติ ผมน่าจะทำช่วง ต้นเดือนก็คือวันประมาณวันที่1 กรกฎาคม สัก 20-25 วันกล้าระยะ 20-25 วันผมก็จะถอนดำนะครับ แต่ปรากฏว่ามันไม่มีน้ำนะครับมันไม่มีน้ำมันล่วงเลยมา อันนี้ก็ยังไม่มีน้ำนะครับผมสูบน้ำจาก แปลงนาเนี่ยที่มีน้ำนิดหน่อยนะครับที่มองเห็นนะ มันก็ยังแล้งอยู่มีน้ำนิดหน่อย สูบขึ้นมาใส่ แปลงกล้าแปลงนี้นะครับเพื่อที่จะ ทำการหว่านกล้า ดำ หว่านกล้า ข้าวหอมมะลิดำนะครับซึ่ง ผมก็มีพันธุ์ไม่มากครับผมดำจาก ประมาณ 4-5 รวงที่ได้มาจากน้องครับ ที่เอามาให้นะครับ มีน้องคนหนึ่ง ใจดีเอามาให้แล้วก็ ผมก็มาดำต้นเดียวแล้วก็ได้เข้ามาได้เข้าประมาณ 6-7 โล 6-7 กิโลกรัมนี่แหละครับ ก็เอามาเพาะนะครับเป็นข้าวหอมมะลิดำ แล้วก็ได้มา สีเป็นข้าวกล้องหุงทานลองดูแล้วว่ามันหอมแล้วก็นุ่ม มันคล้ายๆข้าว ไรเบอรี่นะครับแล้วก็แต่ว่ามันมี เม็ดมันข้างในนี่เปลือก ผิวมันสีดำมากกว่าไรเบอรี่ ก็เลยลองอยากจะทำลองดูเพราะว่ามันเป็นข้าวที่ปรับปรุง พันธุ์ที่จังหวัดหนองคายซึ่งเป็นถิ่นอีสานบ้านผมเหมือนกันนะครับ แต่ผมไม่ใช่คนหนองคายนะครับหมายถึงว่ามันเป็นแดนอีสานเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันอาจจะเหมาะกับทางผมก็ได้ทางมหาสารคามนะครับที่ผมอยู่ ก็เลยต้องลองดูแต่วันนี้นะผมพามาดูเครื่องที่จะทำการ ตีดินให้เป็นเลนนะครับ ตีดินแปลงให้มันเป็นเลน แล้วก็มีหญ้าแซมขึ้นมาซึ่งหญ้าต้นใหญ่ๆผมก็ถอนออกไปแล้วนะครับ ถอนด้วยมือนี่แหละนะครับ เป็นเครื่องพรวนนะครับพรวน บวกได้หญ้าไปด้วยเพราะมันใบเฉียงนะครับผมซื้อมา ในราคารวมค่าส่งประมาณ700 บาทมาดูกันครับว่ามันทำงานได้จริงหรือเปล่า นะครับ ทำงานกับดิน ประมาณดินเหนียวมีดินทรายปนบ้าง ไม่เหนียว 100% นะครับ ว่ามันจะทำงานได้ไหม นะครับวัสดุอุปกรณ์ที่เขาทำมาก็ผมว่าก็ดูแข็งแรงนะครับดูแข็งแรง ถึงเหล็กตัวนี้จะบางไปหน่อยแต่ผมว่าพอหนาถ้าทำหนากว่านี้ผมว่าลำบากแน่ เพราะว่ามันจะหนักนะครับแต่ตอนนี้ผมชั่งพร้อมชุด หัวเกียร์ตัวนี้ มาทั้งชุดเขานี่ก็4 กิโลครึ่งแล้วครับ ซึ่งมันก็หนักเอาการเหมือนกัน <laughs> นะครับหนักเอาการเหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็เหล็กก็ประมาณ2 มิลครับเหล็ก2 มิล 2 มิลประมาณ2 มิลหรือมิลครึ่งก็ไม่ทราบน่าจะ2 มิลหรือมิลครึ่งประมาณนี้นะเหล็กครับ ก็ผมว่าก็ ดูการทำการเชื่อมอะไรต่างๆก็โอเคครับโอเคนะครับในราคา700 บาทถ้าใช้งานได้จริงนะครับ ใช้งานได้จริงก็ ผมว่าราคาก็ไม่แพงกันไปมาดูกันครับว่ามันใช้งานได้เป็นยังไงบ้างถ้าจะเอามาทำ แปลงเพาะกล้าแปลงนี้นะครับ แต่เดิมก่อนผมก็ใช้จอบนะครับสับ ไปเรื่อยๆใช้เวลานานพอสมควรแล้วก็เหนื่อยมากนะครับ ก่อนจะมันจะเป็นเลนแล้วก็ย่ำสับแล้วก็ย่ำนี้ผมจะลองใช้ตัวนี้ดูนะครับมาดูกันว่า มันจะใช้งานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับ ครับ ผมใช้เวลาไปทั้งหมดประมาณ 24-25 นาทีก็ ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็เหนื่อยน้อยกว่าใช้จอบ ต่อไปก็คงจะใช้จอบแต่งตามขอบต่างๆ แล้วก็จะใช้ ท่อ PVC นะครับ เป็นตัวมอบอีกทีนึง หมายถึงว่าปรับระดับ อีกทีนึงนะครับ ก็จะทำการหว่านเสร็จแล้วผมก็จะใช้ท่อ PVC นะครับ ปรับระดับหน้ามันก็เกลี่ยมอบหน้ามันอีกทีนึง เพื่อให้ข้าวมันฝังเป็นในดินนะครับ เพราะว่า นกครับไม่งั้น นกมากินแน่ๆครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ทีเดียวนะครับ ก็ ไม่เร็วนะครับ ใช้ได้ ในราคารวมส่ง 700 ผมว่าก็ไม่เร็วนะ ไม่แพงเกินไป ก็ถ้ามันใช้งานได้จริง แต่จริงๆแล้วเข้ามาพรวนดินที่มัน ดินเป็นดินร่วนนะครับ แล้วก็มีความชื้นนะครับ มีความชื้นพอสมควร คือไม่ใช่ว่าแห้งแห้งเลย ดินแห้งผมว่ามันก็ไม่เหมาะนะครับ มันไม่เข้าหรอก ครับ มันต้องมีดินมีความชื้นแล้วก็ ความชื้นสักหน่อย แล้วก็เป็นดินร่วน ดินทรายพวกนี้จะดีมากครับ แต่ผมก็มาปรับใช้อย่างเงี้ยครับ ใน น้ำเนี่ย จริงๆเขาพรวนแห้ง ผมนี่พรวนน้ำ มันก็ใช้งานได้เหมือนกันครับ นะ ก็อยากจะบอกตามตรงว่าผมเอาไป ทำกล้าข้าวไรซ์เบอร์รี่ซึ่งแปลงใหญ่กว่านี้ประมาณสัก2เท่า เป็นดินเหนียวครับ เหนียวจริงๆเลย ไม่ใช่ปนทรายอย่างนี้ เป็นดินเหนียว ก็ใช้งานได้ครับ แต่ว่าต้องบ่มน้ำไว้สัก 2-3 วัน ให้ดินมันนิ่ม ก็ คลิปนี้ก็ ผม มา พาพี่น้องมาทดสอบเครื่องพรวนนะครับ เครื่องทุ่นแรง ติด เครื่องตัดหญ้า ซึ่งเครื่องตัดหญ้าผมก็เป็นเครื่อง Honda ครับ GX3 GX35 ซึ่งเป็นเครื่องเล็กนะครับ มันควรจะเป็น GX 50แต่ยังไม่มีตังค์ซื้อครับ GX 35ซึ่งจริงก็พังไปเครื่องนึงแล้ว อันนี้เป็นซื้อหัวมาแทนนะซื้อหัวมาแทนใหม่ เครื่องนั้นใช้ไป7 ปีพังแล้วฮะ ถ้าบวกลบกบแล้วจะเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ผมลองคิดราคาดูแล้ว ซื้อหัวใหม่นี่ประมาณ 5,000 ไอเปลี่ยนนั้นคงประมาณ 2-3 พันแล้วครับ แต่ว่ายังเป็นรุ่นเก่าเครื่องข้างในเก่าอยู่ผมก็เลยว่าตัดสินใจซื้อใหม่ซะ นะครับ แล้วก็ ติดหัวพรวนซึ่งราคารวมส่ง700 บาทผมว่า ก็ไม่แพงนะครับ แล้วมันใช้งานได้จริงแล้วก็ ทำให้ทุ่นแรงไปพอสมควรนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบ การ แนะนำ เครื่องทุ่นแรงนะครับ แล้วก็ถือว่ารีวิวก็ไม่เชิงหรอกครับ เพราะว่า เอามาให้พี่น้องที่รักการเกษตรดูว่าถ้าจะทุ่นแรงแล้วซื้อมาแล้วมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ